นะคะให้กับสองวอเลยเนาะนะคะ คุณวิวิทย์กับคุณวิเวศ คุณวิชเวทนะคะ
โลโลโล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย มันตีกัน สวัสดีนะครับ ใครแฟนคลับไบร์ทบ้างฮะ ขอดูมือหน่อยฮะ ไอ้นี่รถเดี่ยวไบร์ทเหรอฮะ โอ้โหล่อไปสัก 80% ของคันรถเลย นะก็ ผมตีนะครับ ก็บางคนอาจจะเคยดูผมบ้าง บางคนอาจจะไม่เคยเจอ ใครเคยเจอผมบ้างฮะ เคยเจอแล้วใช่ไหมฮะ นะใครไม่เคยเจอก็เจอสักวันนี้นะฮะ ก็ยังไงขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับอยากจะบอกว่าผมเป็นคนสบายๆนะ ชิวๆ ก็มีอะไรก็มาบอกได้ เดี๋ยวผมบอกต่ออีกที นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะดูแลไบร์ทเอง นะฮะ แล้วพรุ่งนี้ไบร์ทดูแลผมนะสลับกันนะครับ ฝากตัวด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็ สวัสดีแฟนคลับพี่ตีด้วยนะครับ แล้วก็
อ๋อลืม
แฟน <laughs> แล้วก็แฟนคลับไบร์ททุกคนนะฮะ
ครับ
ก็ วันนี้ มา อยู่วัดกับพี่ตีนะครับผม
ครับ คงไม่ได้อยู่บ้านกับโซ่กับพี่ตุ้ยเหรอครับ
<laughs> ไม่ใช่ก็จะบอกต่อไปว่า พี่ตีนี่พอรู้ว่าได้อยู่ด้วยกันนี่
เป็นไงกรี๊ดเลย
แต่กรี๊ดเลยตายแล้ว
ดีใจ
จะมาหลับใส่หรือเปล่า
นี่ไง
ได้ข่าวหลับเก่งอะไรอย่างเงี้ยไงแฟนคลับมาฟ้องไง
<laughs> ใครฟ้องใครฟ้อง
ให้หลายคนหลายคน
แฟนคลับพี่อยู่ข้างหลังได้ยินไหมฮะ เนี่ยหูเริ่มตึง โอ้ยล้อเล่น
ทำไมพูดงั้นอ่ะ
ไม่หูตึงแต่ยังรักอยู่นะจ๊ะ อยู่ไกลแต่ใจถึงกัน
แล้วของไบร์ทอ่ะ
นะ อ้าวเคลียร์เอาเองดิ
ของพี่ตี
เอามาถามงี้ได้ไงล่ะ
ของพี่ตีหูตึงแล้วของไบร์ทเป็นไงฮะ
ของไบร์ทก็ยังตึงอยู่ อะไรตึงอะไรตึง
หลายส่วน
นี่บางท่านผมก็ไม่เคยเจอนะ แต่บางท่านคุ้นหน้ามากเลยแถวเนี้ย ไม่รู้ยังไงนะ
คนไหนคนไหน
ไม่รู้เลย
คนไหน
ไม่รู้เหมือนกัน คุ้นหน้านะบางท่านนะครับ ก็สนุกสนุกนะ
ครับผม
ไบร์ทมีอะไรจะพูดอะไรก็พูดไป
เอ้าแล้วพี่ตีอ่ะ
อะไรนะ
แล้วพี่ตีอ่ะ
พี่พูดไปหมดแล้วไง
อ๋อโอเคโอเค ก็สำหรับทริปนี้นะฮะรับรองว่าไบร์ทแล้วก็พี่ตีนี่ดูแลทั่วถึงอย่างแน่นอน
ใช่
มอบความสนุกให้ทุกคนนะครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่าดีใจมากที่ทุกคน ให้ความไว้วางใจนะครับกับบริษัท True Fantasia นะฮะ
ครับ
มากับไบร์ทกับตีนะครับผม
พูดซะเป็นทางการเลย
<laughs> ก็ดีใจแทนบริษัทไง
ใช่คือแล้วอยากจะบอกว่าผมจะทำหน้าที่แทนเนสเอง
โอ้โหคงทำไม่ได้หรอก
บ้า พูดเงี้ยหักอกกันเลยเงี้ย
อ่า
พูดเงี้ยถึงเราจะไม่นูนไม่อะไรนะ แต่ลิ้น
เน็ตก็ไม่นูน
เอาจริงเหรอ อ้าวแล้วที่เห็นคืออะไรอ่ะ
พอมีพอกิน
อ๋อ อ๋อ อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วว่าลึกซึ้งขนาดไหน
เหรอเหรอเหรอ
<laughs> แหม อิจฉาเว้ยเฮ้ย
โอ้อิจฉาอะไร
ถามหน่อยเนสมีเพื่อนไหม
ครับ ยังไง
ไม่มีเปล่าเพื่อน
มันต้องมีอะไรแน่เลยพูดอย่างนี้
ยังโสดไงยังโสด
เนทเหรอ
มีเพื่อนแนะนำไหมเนส
มีเดี๋ยวเดี๋ยว
งงอะไรอ่ะถามว่าไม่เนสมีเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยก็ฝากแนะนำหน่อยบอกพี่ตีเขาเป็นคนดีนะ
มี มี เออ
แบบดูแลไบร์ทดีมากเลยเนสมีเพื่อนดีๆไหม
เหรอเหรอ เออ
อะไรเงี้ย
เหรอเหรอเหรอ อ๋อ เหรอกะว่าจะเอาเพื่อนเนทเนี่ย
โอ้ไม่ต้องพูดขนาดนั้นก็ได้ แหม
เหรอเหรอเหรอ
ไบร์ทนี่เป็นคนตรงมากนะฮะ
เหรอเหรอ
นี่ตอนคอนเสิร์ตเนี่ยผมตอนคอนเสิร์ต AF นี่ผมก็มีโอกาสได้ดูบ้างนะนิดหน่อยแต่ว่ารู้สึกตอนนั้นอันนี้คุยกันเองสบายๆนะ
เหรอเหรอ เหรอเหรอ
ถือว่าก่อนหน้าที่จะเป็นไบร์ทเนสอ่ะ
อ่า
เหมือนแบบว่ามีใครมาจีบเนสป่ะ มีป่ะ
อืมต้องถามคนดูฮะ
อะไรมีป่ะ
เออไปอยู่ในบ้านไปก็ไม่ได้เห็นอะไรยังไง
เอ้ยจริงเหรอ
ไอ้จริง
บ้า
บ้าอะไรมุ่งมั่นมุ่งมั่นทำโจทย์เพลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ จริงเหรอ
เออ
แต่ซ้อมด้วยกันตลอดเลยป่ะตอนอยู่ในบ้าน เห็นเลยอิจฉา
ก็ใครถนัดด้านไหนก็แชร์กันไง
แล้วเป็นไงตอนอยู่ในบ้านรู้สึกไงแบบว่ามาปิ๊งกิ๊กกันเนี่ยมี
เอ้ยอะไร
เฮ้ยนี่คุยกันสองคนในบ้าน
โอ้โห
พี่น้องกันคุยกันสองคน
ออกไม่เลยเหรอ
เป็นไงรู้สึกไง
ก็โอเค
ทำไมเราชอบเขาตรงไหนชอบเขาตรงไหน
ก็
ชอบตรงไหนช่องไหน
ชอบเป็นเพื่อน
อ๋อ
เออ
โอ้แต่โค้งเว้านี่รู้หมดเลยชอบเพื่อน
ก็ชอบเป็นเพื่อนก็คือก็น่ารักดีไง
อ๋อแล้วมีอะไรอีก
เออ ก็เก่งอะไรอย่างนี้
เก่ง
เออ แหมของพี่ตีล่ะ
อะไร
ไม่เคยดูแต่ได้ข่าวมาตลอดแหละ
เหรอ
เออในคู่จิ้นในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ตีตุ้ยเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> คนละรุ่นอันนั้น
อะไร เออ
เออ
ได้เคยได้ดูรุ่นพี่ไหมทันปะ
โอ้ไม่เคยดูฮะ
เคยแล้วดู AF รุ่นที่เคยดูรุ่นไหนบ้าง
เคยไม่เคยดูเลย เห็น เห็นในช่องเก้าบางทีเปิดมาเจอ F7 ไงวิกละครพอดี
อ๋อ อ๋อ
เจอพวกปออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยแบบเอ้ยรู้สึกอยากจะมาสมัคร AF
ก็รู้จักเวทีเดียวไง
อืม
ก็เลยมาประกวด
ปกติอยู่บ้านนี่ทำอะไรบ้าง
เฮ้ยที่บ้านไม่ติดทรู
ดู อ๋อ
มาม่านี่งก <laughs> เราเล่นเราเล่น
สวัสดีครับผมมาครับ โอ้โหแซวกันอย่างนี้เลยเหรอ
เหรอ
เอ้ยจริงๆนะแล้วตอนนี้ติดยัง
ปิดแล้ว
เออต้องติดแล้วนะ
เออ
เออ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 
เป็นเจ้านายเราไม่ติดได้ไง
ใช่ถูกต้อง นะฮะแล้วอ่ะแล้วตอนที่ไปไหนมานะล่าสุดเกาหลีป่ะฮะ
ไปเยอรมันฮะ
เอาไปเยอรมัน
ใช่ เออญี่ปุ่นด้วยไปถ่ายแบบ
แล้ว เดี๋ยว